คอลัมน์วันเสาร์ที่ปลายซอย ลุงป้อมประกาศศึก ลุงป้อมนี่เห็นตุ้มต๊ะตุ้มตุ้ยอย่างนั้นเถอะ แต่เรื่องหัวใจสู้แล้วก็ผมนับถือเลย สมกับที่เป็นชายชาติทหาร ได้ชื่อว่าขุนพลแห่งบูรพาพยัคฆ์ ยามดาวอำนาจอับเฉา มิตรกลายเป็นศัตรู เพื่อนทิ้ง ลูกน้องทรยศซ้ำซาก แนวรบพลังประชารัฐทุกด้านแตกยับ เป็นคนอื่นอาจถอดใจ แต่วิญญาณผู้นำทัพของลุงป้อมกลับพุ่งพล่าน เปี่ยมพลัง ชูดาบประกาศเสียงกร้าว ดังก้อง รวบรัดชัดเจน เยี่ยงผู้นำทัพสั่งประจันบาน พรรคพลังประชารัฐต่อไปนี้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีการแตกแยก จะเปลี่ยนวิธีบริหารใหม่ จะให้รองหัวหน้าพรรคดูแลแต่ละพื้นที่ เลขาธิการพรรคเป็นฝ่ายสนับสนุน พรรคพลังประชารัฐจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเรา จะทำเศรษฐกิจทันสมัย ให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชีวิตสดใส จะทำให้พรรคของเราเข้มแข็ง ให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขต่อไป เรียกว่าเนื้อล้วนๆ เอกภาพพิทักษ์สถาบันยึดมั่นประชาชน คงเห็นกันแล้วนะครับ ที่เมื่อวาน หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลังประชารัฐประชุมใหญ่ เลือกคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ลุงป้อมยังคงเป็นหัวหน้าพรรค ส่วนเลขาพรรคเปลี่ยนจากธรรมนัสที่ยกแก๊งสะบัดตูดออกไป นายไพบูลย์นิติตะวันมาเป็นเลขาพรรคแทน คำประกาศลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อ่านดูแล้วก็เฉยๆ แต่ถ้าได้ฟังน้ำเสียงตอนลุงประกาศ จะรู้สึกได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษ ที่ลุงป้อมของขึ้น จนเสียงดังพยัคฆ์คำราม โดยเฉพาะประโยคที่ว่า พรรคพลังประชารัฐจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ขึงขังจริงจังมาก ย้ำแล้วย้ำอีก ไม่รู้ว่าต้องการให้คนชื่อทักษิณได้ยินหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ส่วนเนื้อหาอื่นๆที่ลุงป้อมประกาศ ผมก็ว่าใช่สักแต่ว่าประกาศ เพราะดูหน้าเพื่อนร่วมคิดมิตรร่วมตายที่อยู่เคียงข้างลุงป้อมขณะนี้ ก็น่าจะมั่นใจได้ ว่าไม่ทรยศพรรคเพราะหลงอาหารเม็ดแน่ พรรคแตกคราวนี้สำหรับผมก็ต้องบอกว่าสมน้ำหน้าลุง เพราะลุงเองนั่นแหละ ไม่รู้จักเข็ดจักจำ เขายกแก๊งออกด้วยคำใหญ่คำโต แต่เมื่อหมดท่าก็ถือพานคลานกราบแบบเชื่องๆขอกลับมาอยู่ใหม่ ลุงก็ตบหัวลูบหลังให้เขากลับเข้ามา คนไทยเรียนนิทานอีสปเรื่องชาวนากับงูเห่ามาทุกคน ต่างรู้ว่าเอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม หวังอะไรจากเขาได้ยาก นั่นก็ยังดี เพราะอย่างน้อยก็ยังได้อม แต่การเอางูมาอุ้มนี่สิ นอกจากไม่ได้อมแล้ว พองูมันได้ไออุ่น มันก็ฉกกัดเอา มีแต่ลุงป้อมคนเดียวนี่แหละ เรียนโรงเรียนฝรั่ง คงไม่มีนิทานอีสปให้อ่านสิท่า ถึงไม่รู้เรื่องชาวนากับงูเห่า มันเลยฉกหมับเข้าที่พุงกะทิ แค่คางเหลืองไม่ถึงตาย ก็นับว่ายังมากบุญมากบารมีอยู่ คงเข็ดจำละคราวเนี้ย แค่สองหน คนยังเห็นใจลุง แต่ถ้าลุงให้มีหนสามอีกแล้วก็ ตานี้แหละ ทั้งสสทั้งสมาชิกพรรค ทั้งชาวบ้าน เขาคงสมน้ำหน้า จ้างลำไยไหทองคำมาเต้นฉลองหน้าพรรคกันอย่างนั้นเลยเชียว ดูรายชื่อกรรมการบริหารและรายชื่อรองหัวหน้าพรรคแล้ว ก็เชื่อได้ว่า ลุงมีกึ๋นพอที่ประกาศว่าจะทำเศรษฐกิจทันสมัย ให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะดูจากรายชื่อแปดรองหัวหน้าพรรค ชัยวลมเพลมพัฒน์ เป็นขุมพลัง มืออาชีพ มีประสบการณ์ทางเศรษฐกิจ การเงิน การคลัง การค้าเลยเชียวแหละ อย่างนายอุตตมะ สาวนายน นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ นี่เป็นรุ่นก่อตั้งพรรค นายอุตตมะเชี่ยวชาญด้านการเงินการคลังระดับปรมาจารย์ คุณสนธิรัตน์ผลงานครั้งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐบาลประยุทธ์ เป็นเครื่องรับประกันคุณภาพ เรื่องการค้าการขายหัวไว แปลงวิกฤตเป็นโอกาสได้เก่ง คุณสันติพร้อมพัฒน์เป็นนักการค้าและการคลัง การตัดสินใจไม่ไปไหนครั้งนี้ทำให้เด่นและมีความหมายยิ่งขึ้น คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นักเลงจริงสิงห์บุรีคนนี้ทำให้ผมทึ่ง เป็นทั้งนักบูและนักบุญ การไม่ทิ้งพรรคไม่ทิ้งลุงป้อม ทั้งที่มีทางเลือกไปที่ดีกว่านี้ แต่ไม่เลือกไม่ไป คนอย่างนี้ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ อนาคตไกล หายห่วง คุณตรีนุชเทียนทอง กุลสตรีเพียบพร้อม ยากหาในดงนักการเมือง เป็นขุมพลังปัญญาให้พรรคแน่วแน่ไม่ไปไหน นับเป็นวาสนาของลุงป้อม อีกหลายคน จรนัยไม่หมด แวะที่เลขาพรรคไพบูลย์นิติตะวันนิดละกัน ถูกฝาถูกตัวแล้ว ที่เลือกคุณไพบูลย์เป็นเลขา คุณไพบูลย์เป็นทั้งบู๊ทั้งบุญ ใช้ได้ครบเครื่องเหมือนคุณชัยวุฒิ ทั้งสองคนนี้ บู๊ด้วยเนื้อหา บุญด้วยประสบการณ์ บนฐานสาระวิชาการ ประเมินศักยภาพขุมข่ายกำลังทัพพลังประชารัฐของลุงป้อมแล้ว ไม่ใช่ขี้เป็ดขี้ไก่ ถ้าเดินบทบาทเข้าตาประชาชนแล้วก็ เลือกตั้งเมื่อไหร่ ระดับ สี่สิบห้าสิบ สส เป็นที่หวังได้ การเมืองเรื่องเลือกตั้ง ไม่ใช่จะเลือกตั้งที ก็เฮกันไปให้ชาวบ้านลูบหัวที มันต้องมีแบรนด์อยู่ติดพื้นที่ เมื่อชาวบ้านได้ใจเรา เราก็จะได้ชาวบ้าน วิถีชีวิตจิตใจคนไทยไม่ซับซ้อนด้วยเล่ห์กล มีแต่นักเลือกตั้งเท่านั้น ใช้เล่ห์กลกับชาวบ้าน สโลแกนโกงเอามาแบ่งปัน มันจึงเป็นวัฒนธรรม แม่ปูสอนลูกปู ผ่านการเลือกตั้งถึงทุกวันนี้ การที่พลังประชารัฐไม่ได้ร่วมรัฐบาล มองผลประโยชน์เฉพาะหน้า บอกว่าโชคร้ายก็ใช่ แต่ถ้าเป็นนักเลงการเมืองจริง ก็จะต้องบอกว่า โชคดีที่ดีดตัวหลุดออกมาจากยานได้ ก่อนที่ยานจะดิ่งหัวหม่งโลก ในความจริงที่ว่า โลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ การที่พลังประชารัฐของลุงป้อมกับเพื่อไทยของทักษิณแยกขั้วออกจากกัน พูดในอีกทางหนึ่งก็ได้ว่า เป็นกำหนดชะตาจากฟ้าดิน ถ้าการเมืองทั้งพระทั้งโจรไหลไปรวมอยู่ในอุ้งตีนมหาโจร ผู้มีอำนาจเหนือประเทศทั้งหมด คิดดูสิ มันจะมีอำนาจเหนือประเทศเบ็ดเสร็จขนาดไหน ตีตราประชาธิปไตยเป็นแบรนด์ความชอบธรรม แล้วใช้แบรนด์นั้นก่อกรรมระยำให้กับประเทศ สิโรราบกราบกรานกันไปทั้งหมด โดยไม่มีพรรคไหนคอยตะโกนบอกชาวบ้านให้รู้ว่า มหาโจรมันปล้นแล้ว ฟ้าดินจึงให้พลังประชารัฐไปทำหน้าที่นี้ในสภา คุณไพบูลย์ก็บอกแล้วมิใช่หรือว่านี่คืองานถนัด ผมเติมให้อีกนิดก็ได้ว่า ถ้าทำได้จริง มันจะเป็นงานสร้างพรรคและสร้างโอกาสให้ประเทศชาติด้วย พรรคประชาชนน่ะ เป็นฝ่ายค้านก็โดยนิตินัย แต่ทางพฤตินัยเห่าแต่ไม่กัด ถึงกัดก็เลือกกัดแบบขมั่ม แต่ไม่ย้ำเคี้ยว คนไม่รู้มองดูว่าหวาดเสียว เข้าใจว่าจมเขี้ยว แต่เปล่าหรอก เพราะโตโผพรรคก็คือคนในคอกมหาโจร ผู้มีอำนาจเหนือประเทศ ขึงขังทำเป็นค้านแบบเล่นยี่เกไปอย่างนั้น รอจังหวะวันเวลาสถานการณ์ จากแยกกันเล่นไปรวมกันตี แฮปปี้นะคราไปด้วยกัน อย่างนั้นนะไม่ผิดหรอก ไม่เช่นนั้น ลุงป้อมซึ่งอยู่กับงานความมั่นคงมาตลอด จะประกาศย้ำเป็นคำมั่นสัญญาต่อหน้าฟ้าดินหรือว่า พรรคพลังประชารัฐจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเรา มันมีความในซ่อนอยู่ในตัว ตามสภาพสังคมการบ้านการเมืองปัจจุบัน ที่ขบวนการกัดกร่อนบ่อนเซาะหาหยุดไม่ เพียงแต่เมื่อแผนเดิมในถนนบนดิน เปิดประตูได้บานเดียวก็ล้มเหลว เขาก็เปลี่ยนยุทธวิธีกัดกร่อนบ่อนเซาะทางใต้ดิน แยกกันเล่น แยกกันเดินยุทธวิธี รอจังหวะและวันเวลาอำนวยเท่านั้น จักรวรรดิอำนาจตะวันตก สหรัฐเป็นหัวหอก นอกจากไม่ล้มเลิกความพยายามปลุกปั่น ยุแยง และทุ่มทุน หนุนการเมืองใน control ให้มีอำนาจครองประเทศแล้ว ด้วยการเดินเกมใช้พื้นที่ในภูมิภาคนี้ของจีน ตามจุดยุทธศาสตร์ในลาว ในเขมร ในพม่า ซึ่งอยู่ติดกับไทย ยิ่งเป็นไฟลนก้น ให้จักรวรรดิอำนาจตะวันตก ต้องเร่งหาพื้นที่เป็นยุทธศาสตร์คานจีน ไม่มีที่ไหนเหมาะเท่าที่ไทย แต่ไม่มีที่ไหนยากเท่าที่ไทย ที่จะได้ใช้เป็นฐาน กองทัพไม่เล่นด้วย ประชาชนก็ไม่ยอมด้วย มีทางเดียวคือวิธีที่ใช้สำเร็จมาแล้วในหลายประเทศ ปลุกปั่นให้สังคมแตกแยก โดยใช้ยุทธวิธีปลุกผีประชาธิปไตย เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ หนุนหลังนักศึกษานักวิชาการและนักการเมือง จุดไฟประชาธิปไตยในนาคร ล้มอำนาจเก่า สถาปนาอำนาจใหม่ โดยจักรวรรดินิยมอำนาจตะวันตกเป็นแบ็คในเวทีโลกให้ เมื่อการเมืองใน control ครองอำนาจ ก็ง่ายที่จะเข้ามาใช้ไทยเป็นยูเครน ซึ่งบ้านเขาสบาย แต่บ้านเราพังพินาศ แล้วใครเป็นเซเลนสกี้เมืองไทย คงไม่ต้องให้ผมบอกนะ แผนมนุษย์ว่าเหนือเมฆ แต่เมฆนั้นแค่ขี้ลอยในท้องฟ้า จึงเรียกกันว่าขี้เมฆ สู้แผนฟ้าชะตาดินกำหนดไม่ได้หรอก สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ฉากใหม่ของเรื่องบ่อนเซาะเปิดแล้ว ก็ตามดูไปเรื่อยๆ ออกลายเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เห็น เชื่อเถอะ เปลวสีเงิน เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด